สวัสดีครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 3 นะครับ จากรูปนะครับเราจะเห็นว่ามีกล่องมวล M1 และก็กล่องมวล M2 นะครับวางอยู่บนพื้นนะครับ พื้นเรียบไม่มีแรงเสียดทาน นะครับ กล่องมวล M1 มีขนาดมากกว่ากล่องมวล M2 นะครับ และ ไม่มีแรงเสียดทานระหว่างผิวของกล่อง M1 กับ M2 ด้วยนะครับ ทีนี้ออกแรง F นะครับดันกล่อง M1 นะครับ ปรากฏว่ากล่อง M1 กับ M2 เนี่ยเคลื่อนที่ไปด้วยกันด้วยอัตราเร่งเดียวกันนะครับ ซึ่งผมให้เป็นค่า A นะครับ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ โจทย์ถามว่าความเร่งของระบบหรือความเร่ง A เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และก็ contact force ระหว่างกล่องทั้งสอง นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เอาละเรา เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการเขียน free body diagram ก่อนเลยนะครับ เขียน free body diagram นะครับ ของกล่อง M1 คือเขียนแยกกันครับ กล่อง M1 แล้วก็กล่อง M2 ดูว่ากล่อง M1 มีแรงอะไรบ้าง อันแรกเลยก็มีแรง M1G นะครับ มีแรง N นะครับ ผมให้เป็น N1 ก็คือแรงที่พื้นกระทำกับกล่อง M1 นะครับ มีแรง F นะครับ ผลักกล่อง M1 ให้เคลื่อนที่ไปทางขวามือ นะครับ และก็มีแรง contact force นะครับ ผมให้เป็นตัว P นะครับ ก็คือแรงที่กล่องตัวที่ 2 กระทำกับกล่องตัวที่ 1 นะครับ อันนี้คือ free body diagram ของ M1 นะครับ ทีนี้มาดู M2 บ้างครับ M2 ก็มี M2G เช่นเดียวกัน มี N2 และก็มีแรงที่กล่อง M1 ผมให้เป็น P กระทำกับกล่อง M2 นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าแรงทุกตัวอยู่ในแนวแกน x แกน y หมดแล้วนะครับ เราจะมาหาความเร่งนะครับ การหาความเร่งของกล่อง M1 และ M2 นี่คือเรารู้ว่าเคลื่อนที่ไปด้วยกันนะครับ ฉะนั้นมวล ก็จะถือว่าเป็นมวลก้อนเดียวกันนะครับ จากกฎข้อที่ 2 ของนิวตันซิกมา F ในแนวแกน x เท่ากับ m a ในแนวแกน x เช่นเดียวกันนะครับ a ตัวนี้นะครับ คือ มวล m1 บวกกับ m2 นะครับ เรามาดูครับว่าในแนวแกน x มีแรงอะไรบ้าง ถ้าดูกล่อง m1 กับ m2 เราก็จะเห็นว่ามี p21 มี f แล้วก็มี p12 นะครับ เริ่มจากเขียนฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครับ P 12 บวกกับ F ลบกับ P 21 เท่ากับ M1 บวกกับ M2 คูณกับ A ในแนวแกน x นะครับ อันนี้เราทราบว่า P12 กับ P21 เนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันคือแรง action เท่ากับ reaction ของกล่องทั้ง2ใบนะครับ เราก็จะได้ F มีค่าเท่ากับ M1 บวกกับ M2 คูณกับ AX โจทย์หาอะไรครับ หา AX ความเร่งของระบบนะครับ เราก็จะได้เป็น F ส่วนด้วย M1 บวกกับ M2 นะครับ นี่คือคำตอบของข้อ A ต่อมานะครับ ถามอีกว่า contact force ระหว่างกล่องนะครับ contact force ระหว่างกล่องก็คือ P 21 และก็ P 12 นะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปว่า P 21 กับ P 12 เนี่ย มันมีขนาดเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ดูว่ามีขนาดเท่ากันจริงหรือเปล่านะครับ ให้เราพิจารณากล่องทีละใบ เริ่มจากกล่อง พิจารณากล่อง M2 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ กล่อง M2 ของเรานะครับ ก็เขียน free body diagram เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ใช้ sigma F เท่ากับ ma นะครับเหมือนเดิม แต่ m ของเราก็คือ m ห้อย 2 แล้วก็ a ในแนวแกน x เหมือนเดิม sigma F ก็อยู่ในแนวแกน x นะครับ ถ้าเราดูจากในรูปเราจะเห็นว่าแรงในแนวแกน x มีเพียง p12 เท่านั้น ax เมื่อกี้หามาได้แล้วนะครับ ax ของเราก็คือ F ส่วนด้วย m1 บวกกับ m2 นะครับ นี่คือคำตอบของ contact force นะครับ ก็คือแรงที่กล่องที่ 1 กระทำกับกล่องที่ 2 นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ P21 ให้เราพิจารณาที่กล่อง M1 นะครับ กล่อง M1 นะครับ เราเขียน free body diagram ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้ sigma F ในแนวแกน x เท่ากับ m1 ax เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูครับว่าในแนวแกน x มีแรงอะไรบ้างมี F กับ P21 F ลบกับ P21 เท่ากับ M1 AX AX เมื่อกี้หามาแล้วได้คือ F ส่วนด้วย M1 บวกกับ M2 เราต้องการหา P21 นะครับ จัดรูปนิดนึงนะครับ P21 ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ F ลบกับ M1 นะครับ ซึ่งคูณอยู่กับความเร่งของระบบก็คือ F ส่วนด้วย M1 บวกกับ M2 อันนี้จัดรูปนิดหน่อยครับ เพื่อให้ ดูว่ามันดูง่ายขึ้นว่า P12 เนี่ยเท่ากับ P21 หรือเปล่านะครับ เมื่อจัดรูปแล้วเราก็จะได้ว่า P21 ของเราครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ M2 คูณกับ F ส่วนด้วย M1 บวกกับ M2 นะครับ เช่นเดียวกัน ครับ มีค่าเท่ากันเลยนะครับ